อ้าวผมขอกล่าวสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผม MrKhunyo อีกครั้งหนึ่งกลับมาอยู่เกม Garena Free Fire วันนี้อยู่กับหัวข้อที่ผมค่อนข้างที่จะแบบ สนใจแล้วก็หลายคนน่าจะสงสัยอยู่ก็คือกิจกรรมใหม่ครับ กิจกรรมที่ชื่อว่า New Age นั่นเอง ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มคลิปนี้เนี่ยผมขออธิบาย กิจกรรมนี้ก่อนนะง่ายๆเลย ว่ามันมีที่มายังไง ใครที่ไม่อยากฟัง หรือว่ารู้แล้วเนี่ยก็สามารถข้ามไปนาทีที่ผมพิมพ์ไว้เนี่ยได้เลย ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็ต้องเริ่มต้นมาก่อนเลยนะ ก็คือจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือว่ามีการต่อสู้ที่มันดูเดือดเลือดพล่านนั่นเอง ก็เลยจบแค่นั้นแหละ ใช่เหรอ <laughs> ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะแปลกและน่าสนใจมากเลย คือกิจกรรมที่เราทำเนี่ยเรามีได้รับบทเป็นคนที่ได้เป็นการซ่อมแซม ซึ่งบทเนี้ยถ้าถามว่าเฮ้ยมันคืออะไร ก็คือเหมือนเราได้รับหน้าที่เป็นพนักงานคนหนึ่งครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ต้อง อัปเกรดด้วยชิ้นส่วนบางอย่าง ก็ชิ้นประมาณเนี้ยชิ้นประมาณเนี้ยเลย เราจะต้องอัปเกรดฐานของเราให้โหดเพื่อฟื้นฟูครับ ซึ่งนี้มันก็จะเชื่อมโยงกับเนื้อเรื่อง ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยคืออะไรก็คือว่า เราเนี่ย คือถ้าตามที่ผมลองเดาดูนะ ก็คือเราคือพนักงานใน โรงงานโรงงานนึงนั่นแหละ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ทำการ ทดลองอะไรสักอย่างอยู่ หรืออันนี้ผมโม้นะ ซึ่งผมก็ได้คิดว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาเป็นการโปรโมทแล้วก็เป็นการที่เรียกชื่อเสียงของ Free Fire กลับมาเลย ซึ่งกิจกรรมเกมนี้เนี่ย ก็พูดง่ายคือเรามีเผื่ออธิบายเผื่อใครที่ไม่เข้าใจนี่คือ เราต้องเป็นพนักงานอัปเกรดฐานของเราให้โหด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางเพจ Garena Free Fire เนี่ย ถ้าใครที่ติดตามทางใน YouTube Facebook หรือ IG ก็อาจจะมีทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับคลิปวิดีโออธิบายว่านี่เราต้องเล่นยังไงอ่ะกิจกรรมนี้เนี่ย ซึ่งถ้าถามว่าเฮ้ยผมได้ดูไหมคำตอบเลยคือดูครับ ถ้าถามว่าเข้าใจไหม ไม่อะไม่เข้าใจ <laughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องเข้าใจครับ คือต้องเข้าใจด้วยตัวเองโดยที่เราเล่นเอง คือผมดูอ่ะก็เหมือนได้ความรู้มาเล็กน้อยแหละ แต่ผสมกับได้เล่นจริง ซึ่ง Free Fire เนี่ยเขาก็ได้โพสต์คลิปไปนานแล้วแหละ ซึ่งก่อนที่จะมีอธิบายการเล่นเนี่ย เขาก็จะมีอธิบายเดี๋ยวเป็นคลิปเกี่ยวกับการเริ่มต้นนั่นแหละ คือว่ามันเกิดกิจกรรมนี้ได้ยังไง ก็สามารถลองไป search ใน YouTube ได้ ก็แบบกิจกรรม New Age Free Fire แต่ต้องไปในช่องของ Free Fire นะเขาจะมีแบบ คือเขา Free Fire เขานำเสนอกิจกรรมหรืออะไรเรื่องต่างๆที่น่าสนใจมากเลยอะผมรู้สึกชอบมากเลย แต่ที่ไม่ชอบคือ คือนั่นแหละ ใช่ ซึ่งกิจกรรมเกมนี้เนี่ย เดี๋ยวผมอธิบายวิธีการเล่นคร่าวๆเลย คือมันจะค่อนข้างที่จะดูเหมือนยาก แต่มันง่ายครับ ใช่ มันยากแต่เหมือนง่าย ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าสำหรับคนที่เล่นแต่เกม Free Fire เนี่ยอาจจะเล่นค่อนข้างยากหน่อยถ้าไม่เล่นเกมแนวอื่นนะ แต่สำหรับคนที่เล่นเกมหลายเกมเนี่ยก็จะเข้าใจ ซึ่งกิจกรรมนี้คือกิจกรรมเอาไว้แบบ อัปเกรดฐาน ซึ่งเราก็ต้องควบคุมปริมาณวัตถุดิบ ซึ่งเวลาที่เราจะอัพเนี่ยมันจะมีโรงงานอยู่ทั้งหมด 4 แบบ โรงงานไฟฟ้า โรงงานหิน โรงงานต่างๆนี่แหละ 4 แบบครับ ซึ่งเราก็ต้องอัปเกรดเพื่อจะได้วัตถุดิบเอาไปแลกของ ใช่ครับ แลกของ ก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ให้คนเล่น Free Fire เนี่ยได้เล่น Free Fire เยอะขึ้นด้วยนะ เพราะว่าเราจะต้อง เก็บอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์นั้นก็คืออุปกรณ์ผลึกสีฟ้าที่ในเกมนี้เขาจะเรียกว่าผลึกเร่งความเร็ว ซึ่งผลึกเร่งความเร็วเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ครับ ที่จะไว้แบบเฮ้ยเราอ่ะอยากจะเล่นแต่ไม่ต้องเก็บผลึกเร่งความเร็วได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ถ้าแนะนำคือเล่นเก็บผลึกเร่งความเร็วน่าจะดีกว่านะ ซึ่ง ที่ที่เราต้องทำก็คือ อย่างแรกคือเราจะล็อกอินแล้วเขาจะมีวัตถุดิบเริ่มต้นให้เรามา2อย่างครับ ก็คือหินสีฟ้า เอ้ยไม่ใช่หินสีฟ้า มันจะมีโรงงานไฟฟ้ากับโรงงานหินอันที่เป็นแท่งๆกับก้อนเหลืองๆนั่นแหละ นั่นแหละ2อย่างนี้ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยจะเลเวล1หมด เขาก็จะมีอุปกรณ์แล้วเขาจะมี quest อธิบายอะไรค่อนข้างแบบเยอะนิดนึง แล้วเราก็ทำการอัปเกรดไปแต่ละอย่างเลย ซึ่งเขาก็จะมีบอกว่านี่ในการอัปเกรดครั้งนี้เนี่ย มันจะมีเอาอะไรอัปเกรดบ้าง ซึ่งการอัปเกรดหลักๆเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ 2-3 อย่างครับ อย่างแรกก็คือแผ่นไม้ เอ๊ะมันคือแผ่นเล็กสักอย่างแหละ แต่ผมเรียกมันว่าแผ่นไม้ อย่างที่2คือพลังงานไฟฟ้าและหินครับ ใช่ นี่คืออุปกรณ์พื้นฐานที่เราควรจะมีครับ ซึ่งยิ่งเราอัปเกรดแต่ละอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโรงงานไฟฟ้า โรงงานหินหรือโรงงานอะไรเนี่ย มันก็จะใช้วัตถุดิบมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ซึ่งถ้าถามว่า เฮ้ย เราจะเล่นได้ไหมอ่ะ บอกเลยว่ามันมีเทคนิคหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีเลยก็คือ การขโมยของ <laughs> ผมพูดเสียงน่ากลัวมากเลยอะ จริงๆมันไม่เชิงเป็นการขโมยของหรอก แต่มันคือเหมือนการแบบไปเอาของเพื่อนมาใช้ ไม่รู้ว่าของเพื่อนหายหรือเปล่านะ ก็คือเราเนี่ย เราสามารถรู้ได้เลยโดยการเลื่อนไปที่มุมขวาครับ มุมขวา ใช่ มุมขวา สมมุติเราเข้าไปในกิจกรรม New Age เนี่ย เลื่อนไปด้านขวาแล้วไปมองขวาสุดครับ มุมขวาล่างสุดนะ มันก็จะมีคำว่าค้นหาเพื่อนหรืออะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับเพื่อนเนี่ยแหละ มันก็จะมีรายชื่อเพื่อนของเราทั้งหมดเลยนะ ว่าแบบ เอ้ย คนเนี้ย คนเนี้ย แล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกด้วยว่าแบบ เฮ้ย คนเนี้ยมีวัตถุดิบหรือเปล่า แล้วเขาถ้าบางคนที่ไม่ได้ล็อกอินเกมเนี่ย ก็จะไม่ได้ครับ และเดี๋ยว ที่บอกครับ ซึ่ง ถ้าเราเนี่ย มีเพื่อนเยอะเนี่ย มันก็เป็นเทคนิคนึงเลย ก็คือเราเนี่ยจะไปเยี่ยมทุกคนครับ แล้วก็เอาวัตถุดิบเข้ามาให้หมด ผมไม่รู้ว่าวัตถุดิบเนี่ยจะสามารถแบบ คือสมมุติเราไปขโมยของเพื่อนมาแล้วของเพื่อนมันจะหายไปหรือเปล่า หรือว่าคือแม้เราเอาไปมันก็ไม่หาย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะผมก็ยังไม่ทดลองกับพี่ผมหรือเพื่อนผม เพราะว่า ไม่มีโอกาสนั่นแหละ โอเค ใช่ ซึ่งในการที่เราเอาวัตถุดิบเนี่ย สมมุติว่าคือถ้าเป็นเราเนี่ย เราเก็บวัตถุดิบจากโรงงานเนี่ย คือสมมุติมีอยู่ 320 เราเก็บมาปุ๊บก็ได้ 320 ครับ แต่ถ้าเราไปเอาจากคนที่อยู่ในรายชื่อเพื่อนเนี่ย หรือว่าจะเป็นคู่แต่งงานเลยก็ได้เนี่ย มันจะได้น้อยลงครับ เหมือนหารครึ่งของครึ่งหรือหารครึ่งเดียวครับ คือสมมุติถ้าเราไปเก็บจากเขาเนี่ย เฮ้ย มันมีอยู่ว่า 720 แต่เราเก็บมา มันจะได้ประมาณ 100 ขึ้นครับ ไม่ก็อาจจะน้อยกว่านั้น ถ้าปริมาณของเขาแม็กซ์น้อยสุด ซึ่งถ้าเราจะเก็บเนี่ย มีเงื่อนไขก็คือ ของเพื่อนเนี่ยจะต้องเต็มแม็กซ์ครับ ก็คือหลอดเนี่ยมันจะแบบ คือมันจะเป็นเหมือนรูปครึ่งวงกลม จากมุมซ้ายขึ้นไปปิดมุมขวา ซึ่ง เราจะต้องรอให้มันแม็กซ์ครับ มันจะขึ้นคำว่าแม็กซ์เลยแหละ แล้วก็สามารถเก็บของเพื่อนมาได้เลย ซึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ เราเนี่ยห้ามเปลืองครับ ใช่ เราห้ามเปลือง ซึ่งจริงๆวิธีหนึ่งที่ผมแนะนำเลยสำหรับการเล่นกิจกรรม New Age เนี่ย ก็คือเราอ่ะควรทำตาม quest ครับ หรือจะไม่ทำตาม quest ก็ได้ แล้วแต่ แต่คือถ้าตาม quest เนี่ยมันจะเจริญตาม quest ไป แต่บางทีอาจจะเจริญช้า ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้ลอง ผมก็ทำแบบในตามใจผมก่อน แล้วค่อยทำตามใจ quest นี่ quest เขามีใจด้วยเหรอ แต่รู้ว่าผมมีใจกับทุกคนครับ แหมเฉียบ เฉียบไหมเนี่ย ซึ่ง อย่างต่อมาเลยก็คือเราเนี่ย เราห้ามที่จะเป็นคนแบบ ใช้เลื่อยเปื่อยเลยใช่ไหม ซึ่งถ้าถามว่า เฮ้ย ถ้าเราใช้เลื่อยเปื่อยเนี่ย มันจะส่งผลอะไร มันไม่ส่งผลมากหรอกครับ แต่สิ่งที่ส่งผลที่มันเห็นชัดเลยก็คือ เราเนี่ยจะ level up ช้า ใช่ level up ช้า อธิบายการเล่นง่ายเลยครับ ผมไหนพูดถึงตรงนี้แล้ว วิธีเล่นง่ายๆเลยก็คือ ให้ผมอธิบายมันจะเปรียบเทียบกับเกมอะไรดีอะ ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่ามันเกมไหน แต่รู้ว่าผมเคยเล่นแนวเนี้ย ก็คือเราเนี่ยจะต้องอัปเกรดโรงงานต่างๆครับ ซึ่งเริ่มต้นอย่างที่ผมพูดไป มันจะมีโรงงานไฟฟ้ากับโรงงานหิน ที่มันจะ ฟรีครับ คือเราสามารถผลิตได้เลย ซึ่งเวลาเราจะผลิตเนี่ย ถ้าอยากได้เร็วเนี่ย เราก็สามารถเก็บคริสตัลสีฟ้าเนี่ย หินเร่งความเร็วเนี่ย มันเรียกว่าอะไรนะ หินแร่หรืออะไรนั่นแหละ เอาไว้เร่งความเร็ว ซึ่งถ้าเราใช้เนี่ย คือหลอดของเราเนี่ยจะเต็ม max เลยครับ เราก็สามารถเก็บวัตถุดิบได้เลย ซึ่งบางทีเนี่ย ไม่สิ ไม่ใช่บางที คือถ้าเราเนี่ย ถ้าเป็นแบบของในโรงงานของเรานะ เราจะสามารถเก็บวัตถุดิบแบบได้เลย เก็บวัตถุดิบได้เลย เก็บวัตถุดิบที่เรามีเนี่ย เก็บมาได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นเก็บของเพื่อนเนี่ย คือต้องรอเต็ม max ก่อนนะ มาอธิบายต่อดีกว่า ซึ่งเราจะต้องเก็บวัตถุดิบตามที่เขาบอกครับ ซึ่งในแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะใช้เวลาแตกต่างกันไปครับ อย่างเช่นเลเวล1เนี่ย ถ้าอยากให้เต็ม max เนี่ย น่าจะสักประมาณ 3-5 นาที นี่ผมไม่ได้นับนะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ก็ 3-5 นาทีครับ เลเวลถัดมาเลเวล2ก็จะ 10 นาที 30 นาที ก็แล้วแต่ครับ ผมเลยคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือหินเร่งความเร็วนั่นเอง ซึ่งหินเร่งความเร็วเนี่ยหาจากไหน หาจากใน map Battle Royale นั่นเองครับ map Battle Royale เนี่ยเขาจะมีหินแร่เหมือนโทเค็นกิจกรรมอื่นๆเลย จะเป็นหินเก็บ ให้เก็บตาม map เลยเออ ซึ่งวันแรกๆที่กิจกรรม drop เนี่ยผมลองมาเล่น Battle Royale อ่ะ คือเล่นเล่นจนจบเกมเลยนะ ได้มาแค่ชิ้นเดียวแต่ หลังๆเนี่ยเออรู้สึกเขา drop เพิ่มแล้วก็ถือว่าดีครับ เราก็จะสามารถเอาหินเร่งความเร็วเนี่ย ไปเร่งความเร็วโรงงานได้ ซึ่งพอเราเร่งความเร็วโรงงานเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้วัตถุดิบมา สมมติเราใช้หินเร่งความเร็วกับโรงงานไฟฟ้า เราก็จะได้ไฟฟ้ามาตามจำนวนของเลเวลนะ เลเวล1เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 300 ครับ เลเวล2ก็จะประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้แหละ เออ ซึ่งถ้าเราใช้หินเร่งความเร็วเนี่ย มันจะเต็ม max ให้เลย ซึ่งพอเราเต็ม max เนี่ย เราก็จะสามารถเอาไปอัปเกรดอย่างอื่น เช่นมันจะมี quest มันไม่เชิง quest สิ แต่มันก็เชิง quest ผมเรียกว่า quest แล้วกัน มันเรียกว่าหัวข้อแล้วสักอย่างเนี่ยผมจะแปะภาพเอาไว้นะ ซึ่งพอเรามีวัตถุดิบปุ๊บ เราก็ดูว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง เราก็รอผลิตหรือว่าจะใช้หินเร่งความเร็วเพื่อผลิตมันก็ได้ แล้วพอเราได้มันเสร็จปุ๊บ เราเนี่ยก็เอามาแลก quest ครับ แล้วเราก็จะได้ไม้ได้โทเค็นได้เกียรติยศ ซึ่งเกียรติยศมีไว้ทำอะไร เราก็มีเอาไว้ไปใช้สำหรับอวดชาวบ้าน ใช่ครับอวดชาวบ้าน <laughs> ก็มันจะขึ้นในตารางอันดับนั่นแหละ เหมือนกิจกรรมอื่นคือจะมีตารางอันดับให้ดูว่าแบบ เฮ้ย คนเนี้ยอันดับ1อันดับ2อันดับ3ครับ ซึ่งในแต่ละอันดับเนี่ยก็ไม่ได้ใช่ว่าแบบเอาไว้ขิงอย่างเดียวนะ ขิงก็คืออวด มันจะสามารถตอนที่จบกิจกรรมเนี่ย น่าจะได้ของด้วย อันดับ1ก็จะได้บัตร 3 แบบคือ Diamond Royal Gold Royal แล้วก็ Evo เอ๊ะ หรือว่ามี skin ปืนผมไม่แน่ใจเหมือนเดิมอะเออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็จะได้ของเมื่อจบของกิจกรรมนี้นะ ซึ่งพอเราได้เกียรติยศมาเนี่ย อย่างที่2คือไม้ครับ เนี่ย สมมุติถ้าเรามีไม้แล้วเนี่ย ถ้าถามว่าไม้ไว้ใช้ทำอะไร คือเอาไว้อัพ เลเวลของฐานทัพเราครับ พูดง่ายๆคือจะมีอัพเลเวลอยู่2แบบครับ คือฐานทัพผมจำชื่อมันไม่ได้เหมือนเดิมอะว่ามันชื่ออะไร ก็คือฐานทัพแล้วก็โรงงานครับ โรงงานก็จะมีอยู่4แบบ ฐานทัพก็คืออีก1แบบ พูดง่ายๆก็คือ สมมติฐานทัพคือเลเวลตัวละครเราครับ ส่วนโรงงานก็คือของแต่งอุปกรณ์ตัวละครเรานั่นแหละ สมมติแบบเสื้อกางเกงรองเท้าหมวกพวกนี้นะ ส่วนฐานทัพนี่ก็คือตัวละครของเรา พูดง่ายเหมือนเกม ARK เลยแหละ มีใครเคยเล่น ARK ไหมเนี่ยที่ดูเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนั้นเลยนะ ซึ่งฐานทัพเนี่ย มันมีความสำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือเอาไว้สำหรับ อัพ อัพเรียกว่าไงดีอะ อัปเกรดเพื่อปลดล็อกโรงงานนั่นเอง ซึ่งที่ผมบอกไปนะ ก็จะมีโรงงานที่คือโรงงานไฟฟ้ากับโรงงานหิน ซึ่งถ้าเราอัพเลเวลฐานทัพเราเนี่ย มันก็จะได้ของเพิ่มขึ้นครับ คือถ้าเราอัพถึงเวล3น่าจะเวล3นะ เวล3เราก็จะได้โรงงานเคมี แล้วเลเวล6เนี่ยก็จะได้โรงงานเหมือง ซึ่งยิ่งเราอัพเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะใช้วัตถุดิบมากขึ้น เวลาที่เราต้องเล่นเกมเนี่ยก็จะมากขึ้นตามกันไปด้วยครับ ซึ่งเขาบอกเลยว่า ถ้าใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยบอกเลยกิจกรรมนี้ห้ามพลาดครับ แนะนำเลยนะ คือเราควรเล่น Battle Royale ครับ เพื่อจะเอาผลึกอัปเกรดเร่งความเร็วเนี่ยมาเร่งความเร็วให้กับโรงงานต่างๆของเรา แล้วพอเราได้เร่งความเร็วปุ๊บเราก็จะได้วัตถุดิบของโรงงานนั้นๆมาปุ๊บเราก็เอาไป อัปเกรดครับ แล้วเราก็จะได้โทเค็น ใช่ ซึ่งมันก็จะเผื่อใครงงนะ วิธีการเล่นง่ายคือเราผลิตวัตถุดิบจากโรงงานมาปุ๊บ เราก็ไปแลกที่ quest แลกที่ quest เสร็จปุ๊บ มันก็จะได้ไม้มา คือเวลาที่ได้ quest เนี่ย สิ่งสำคัญหลักๆสุดๆที่เอาไว้อัปเกรดฐานทัพเลยนะ ก็คือไม้ครับ ผมไม่รู้มันเรียกว่าไม้หรือเปล่า ผมจำไม่ได้อะพอเราได้ไม้มาปุ๊บ มันคือวัตถุดิบสำคัญเลยนะ ที่สามารถเอาไว้อัปเกรดโรงงานกับ อัปเกรดเลเวลเราได้ ซึ่ง ไม้เนี่ยค่อนข้างจะจำเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยที่รองมาจากของจากโรงงานนะ ซึ่งเราก็ไว้อัปเกรดสิ่งต่างๆเลย คือพอเราได้วัตถุดิบมาปุ๊บเราก็มาใช้ quest อัปเกรดเลเวลต่อ ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็ดูจากใน quest ที่อยู่มุมซ้ายล่างได้เลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราควรทำอะไร เขาก็จะบอกเลยครับว่าตอนนี้เราควรทำอะไร ผมว่าทำตามที่ quest เขาบอกไปดีกว่าครับ ว่าแบบให้อัพเลเวลฐาน หรือว่าจะเร่งความเร็วฐานก็ได้หมดแล้วแต่เลยว่าใครจะเลือกยังไง แต่แนะนำคือทำตาม quest ดีสุดครับ เพราะทำตาม quest เนี่ยก็แบบลื่นไหลไงไม่ค่อยมีปัญหา แต่ติดปัญหานิดหน่อยคือสำหรับคนที่เล่น Free Fire น้อยเนี่ย อาจจะได้ของยากหน่อยนะ เพราะว่ามันจะมีรางวัลที่มีอยู่แยก2แบบคือรางวัลแบบทั่วไปกับรางวัลอะไรสักแบบนี่เนี่ยจะเปิดตอนประมาณปีใหม่ ซึ่งสิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนใครๆก็อยากได้ก็คือ ของชุดนั่นเองชุดผู้หญิงถือว่าสวยมากเลย อ่ะก็พอเราทำอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยคือ1อัปเกรดฐานโรงงานไฟฟ้าของเรา ไม่สิต้องบอกว่าอัปเกรดโรงงานและได้วัตถุดิบมาปุ๊บไปที่ quest แล้วก็ไปอัปเกรดเลเวลของฐานทัพเราครับทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเราเนี่ยรีบร้อนเราก็สามารถไปเล่น Battle Royale ไปเก็บหินเร่งความเร็วเพื่อมาผลิตได้เป็น วัตถุดิบในโรงงานไฟฟ้าแล้วก็ไปวนไปที่ quest แล้วก็ไปอัปเกรดฐานทัพแล้วก็อัปเกรดวนไปเรื่อยๆไปวนอัปเกรดโรงงานได้ตามที่ quest เขาบอกครับ quest ที่ผมพูดคือ quest 1ที่ผมพูดเลยนะ quest ที่1คือ quest ที่มันอยู่ในหน้าจอของ New Age ส่วน quest ที่2คือ quest ประจำวันที่อยู่มุมซ้ายล่างนะ ก็โอเคครับประมาณนี้ง่ายๆเลย ง่ายไหม ง่ายแหละ สำหรับคลิปนี้คงจบเท่านี้แหละครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับแนวนี้อีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ สำหรับคลิปหน้าทำเป็นไรอย่าลืมฝากติดตามชม MR คุณโยกันด้วย สามารถสนับสนุนรายการดีไหมสนับสนุนผมได้โดยการกดติดตามกด Subscribe กำลังใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สำหรับคลิปนี้ เอ๊ะทำไมต้องพูดแบบนี้ทุกครั้งเลยสำหรับคลิปนี้พูดคลิปนี้อีกละเอาใหม่ 3 2 1สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เช้า